สวัสดีครับท่านผู้ชม เกม OMG สอง นะครับ ก็วันนี้ศึกหอคุ้มแล้วก็ กองกำลังชิงอำนาจที่เราเคยดูกันเนี่ย มันดูไม่ได้นะครับ มันดูไม่ได้ ศึกหอคุ้มเนี่ยก็รีใหม่ กลับมาตีกันใหม่แล้วนะครับ ส่วนกองกำลังชิงอำนาจเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะตีกันอีกเมื่อไหร่ ตอนนี้ก็ยังเป็นคู่เดิมอยู่นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไป ดูยอดกษัตริย์กันนะครับว่า ยอดกษัตริย์มันมีอัปเดตไหมนะฮะมีนะครับ ยอดกษัตริย์มีอัปเดตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่แรกกันเลยนะฮะ เป็นพลังลบ สองร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ เจอกับ สองร้อยสามสิบ ซึ่งพลังมันต่างกันเกินไปนะครับ ยังไงมันก็ สู้กันยากอยู่ดีนะฮะ เป็นจ๊กก๊ก ปะทะกับวุยก๊กนะครับ ฝั่งจ๊กเนี่ยเป็นเซิร์ฟหกสิบสี่นะฮะ หน้าบอร์ดเมื่อกี้มันเขียนบอกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงเกมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ โอเค สองขีดกำลังดีนะฮะ ถ้าขีดเดียวมันก็จะเบาเกินไปหน่อยนะครับ ติดโซ่ไหม ไม่ติดนะครับ น่าจะมีอัตราต้านสถานะอยู่นะ ทำให้ไม่ติดนะครับ เกียร์อุยก็สับแรงอยู่นะ ผมจะพยายาม ลงคลิปให้ได้วันละหนึ่งคลิปนะครับ ขั้นต่ำคือวันละหนึ่งคลิปนะฮะ เก็บได้หนึ่งครับผมสำหรับโขงเบ้งแล้วก็ โจโฉขวามือก็ติดหินไปนะครับ เป็น สถานะ ความสามารถ skill ของโขงเบ้งนะครับทำให้ศัตรูติดหินนะฮะ เนื่องจากพลังลบที่ต่างกันมากนะครับทำให้ ทีมขวามือเนี่ยแทบจะสู้ยากนะครับ ทีมซ้ายมีเล่าปี่ด้วยนะ เป็นตัวฮิวเลือดนะครับ ฮิวเลือดแรงนะสำหรับเล่าปี่นะครับ อืมผมเพิ่งสังเกตว่า ทีมซ้ายมือเขาไม่ได้เล่นตัวเร่งโกรธนะครับ ไม่เล่นม้าเจ๊กแล้วก็ ไม่เล่นม้าเลี้ยงด้วย เล่นเป็นดราเมจหนักๆเลยนะฮะทีมซ้ายมือ ก็ยังสู้ได้นะ เนื่องจากพลังลบที่ค่อนข้างมาโอเคเลยนะครับ แล้วก็ เป็นตัวทองนะฮะ เป็นตัวทองทั้งทีมด้วย ก็เลยเล่น ค่อนข้างที่จะ ง่ายนะครับ ไม่มีตัวเร่งโกรธก็จริง แต่ว่าก็อันติได้บ่อยพอสมควรนะ นี่เพิ่ง turn ที่สองเองนะครับ สวยครับของเบ้งช็อตนี้ ซูมาอี้กับซัวเหงียมก็ติดหินไปนะครับ ระยะเวลาหนึ่ง turn นะฮะ สถานะหินนะครับ หายแล้วนะ โอเค เสียงเกมสองขีดกำลังดีนะครับ เกียงอุ้ยจะปิดเกมได้ไหม อยากคงปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่า ก็ยังดีที่ทำให้ศัตรูติดโซ่เขียวนะครับ ฮิวเลือดไม่ขึ้น อ่า แล้วไง เมื่อกี้แพะไปเจอมาฮิวเลือดนะครับ แต่ว่าฮิวไม่ขึ้นนะฮะ <coughs> เพราะว่าติดโซ่เขียว ของเกียงอุยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น บุยปะทะบุยนะครับ ซึ่งพลังรบก็ ต่างกันแค่สองล้านเท่านั้น นะครับ เราจะมาดูกันว่า พลังรบที่ต่างกันแค่นิดเดียว มันจะมี ข้อได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็ ส่วนต่างของ ทีมไฟท์เนี่ย มากน้อยแค่ไหนนะครับ วุยซ้ายเปิดกลับไปครับ ทีมขวามือพลังเยอะกว่าสองล้านนะครับ แต่ว่า ทีมขวาแพ้นะ หน้าบอร์ดเขียนบอกนะครับว่า ทีมขวาที่พลังสองสามเก้าเนี่ย แพ้ให้กับทีมซ้ายสองสามเจ็ดนะครับ ตัวละครหลักก็ฟาดมา ก็ยังคงเก็บ ตัวละครหลักซ้ายมือไม่ได้นะครับ แต่ทีมเจ้าก๊กเมื่อกี้ เขาไม่เล่นตัวเล่นโกรธนะครับ ไม่รู้ว่าคิดอะไร แต่ก็ ทีมเขาก็โหดเอาเรื่องนะ <laughs> ถึงจะไม่เล่นตัวเร่งโกรธแต่ก็ อันติได้ไวพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะ ขงเบ้งกับ จูล่งนะครับ จูล่งมันมี การซัสเทนหรือว่าการเพิ่ม ค่าโกรธให้กับตัวเองนะครับ มันก็เลยไม่มีปัญหานะส่วนตรงตัวเร่งโกรธมาเจ๊กนะครับ แต่ว่ามีไว้ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็บัฟให้กับตัวอื่นได้นะครับ บัฟให้กับเล่าปีเนี่ยนะฮะ เล่าปีมันฮิวเลือดสอง turn นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ สมบัติส่วนตัวต้องบวก ยี่สิบห้า นะครับ สมบัติส่วนตัวต้องเลเวลยี่สิบห้านะครับ ถึงจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังโจมตีนะครับ ถ้าสมบัติยังไม่ได้บวก ยี่สิบห้า ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามัน มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะฮะ อ่ะ เป็นวุยปะทะวุยนะครับ ก็ยังดูยากพอสมควรนะฮะว่า ฝั่งไหนกันแน่ที่ เอ่อ ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าดูจากรูปเกมนะตอนนี้ turn ที่สามนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ทางด้าน กุยแกของทีมซ้ายมือเนี่ย ก็เจ็บหนักนะครับ แต่ว่าเตียวเลี้ยวขวามือเองก็ หนักเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดพลิกของเกมนะครับ เพราะว่า เตียวเลี้ยวของทีมขวามือเนี่ย อาจจะยังแน่นไม่สู้เตียวเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ดูจากแม็กเลือดก็รู้นะครับว่าทีมซ้ายเตียวเลี้ยวเนี่ย เลือดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเตียวเลี้ยวขวามือเนี่ย เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ นะไม่ถึงสิบด้วยซ้ำนะฮะ โอ้โหเลือดเตียวเลี้ยวขวามือ น่าสงสารมากนะครับ คือโดนสกิด โดนโชโฉสกิดก็ก็ยังอยู่นะฮะ มีโล่คุ้มกัน damage อยู่ นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ เรียบร้อยไหม ก็ยังนะครับ <laughs> ยังมีโล่รุด โล่ดูด damage นะครับ โอเคเก็บกุยแกขวามือได้นะครับ เป็นตัวแจกสถานะติดหิน นะติดหินอีกแล้ว แจกสถานะน้ำแข็งนะครับ สถานะแช่แข็งนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่สี่แล้วนะครับ ทีมขวามือก็เสียไปถึงสองตัวนะฮะ ส่วนทีมซ้ายมือเนี่ยเสียแค่ตัวละครหลักตัวเดียวเท่านั้น นะครับ ทีมขวามือน่าจะเป็นกุยแกกับตัวหลักนะที่เสียไป ดูทรงน่าจะยื้อกันนานนะฮะ สิบ turn มีแน่ๆนะครับดูจากรูปเกมแล้วนะครับเพราะว่ามัน มันกินกันไม่ลงจริงๆนะครับโดยเฉพาะเตียวเลี้ยวขวามือ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะตอนแรกก็เลือดหมดแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังมีบุญแต้มบุญนะฮะมีโล่ มีโล่เอ่อดูด damage นะครับ ulti คืนมาครับดูดเลือดกลับไปเจ็ดแสนกว่านะ มันก็ยังยืนไหวนะครับ โอ้คู่นี้สู้กันนานนะ ตอนนี้หก turn แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเข้า turn ที่เจ็ดเดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราข้ามกันเลย อ่ะเป็นทางฝั่งของทีมซ้ายมือชนะไป นะครับสู้กันไปที่ สิบสอง turn นะครับ สู้กันนานเกินนะ ต่อไปนะครับคู่สุดท้ายแล้วกัน นะครับเพราะว่า ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับเอาสัก สิบสองถึงสิบห้านาทีกำลังดีนะครับ อ่ะคู่สุดท้ายเราจะไม่ข้ามนะครับ เป็นพลังสองสามแปดเจอกับสองสามสี่นะครับ ก็จะเป็นฝั่งเอ่อทีมซ้ายสองสามแปดที่ชนะไป เขาให้กุยแกเปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเปิดกลับมา ก็เจ็บเอาเรื่องนะครับแต่ว่าก็ยังยืนไหวนะ ดุเดือดจริงๆนะครับ <coughs> ยอดกษัตริย์เนี่ยวุยก๊กค่อนข้างเยอะนะ วุยก๊กจก วุยก๊กจ๊กก๊กเนี่ยเยอะนะครับ <coughs> แต่ว่า กลับกันยังไม่เห็นง่อกับกองเลยนะ แต่ในหอคุ้มเนี่ยเยอะมากนะครับง่อกับกองไม่ใช่สิ ในหอคุ้มเนี่ยกองเยอะนะครับแต่ว่า ง่อเนี่ย ห้าตาเจอตาหนึ่งอะไรวันนี้นะฮะ เจอตัวยากนะครับเป็นทีมที่จับยากมากนะครับ โอเค ช่วยกันจำนะฮะ <laughs> ช่วยกันจำนะครับว่า คลิปนี้เราดูถึงคู่ที่สามนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะมาดูคู่ที่สี่ ห้า หกกันต่อ นะครับผมจะไม่ดูเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่มีคู่ให้ดูในวันถัดๆไปนะครับเอาง่ายๆคือ คอนเทนต์มันจะหมดซะก่อนนะครับ โคตรเห็นแก่ตัวเลยนะครับ ขออภัยนะที่เห็นแก่ตัวนะครับแต่ว่าเพื่อ การดำรงอยู่ของช่องเรานะฮะ คอนเทนต์หลักคือการดูคลิป pvp โหดๆนะฮะการนำเสนอ pvp แบบโหดๆนะครับ ผู้เล่นท่านอื่นเขาก็อยากจะดูเหมือนกัน pvp นะครับแต่ว่า เขาอาจจะไม่มีเวลาว่างไปดูเองนะฮะดูเองมันไม่สนุกนะครับมันต้องมีคนอัดมาให้ดูแล้วก็พากไปด้วย มันจะได้สนุกนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็คิดแบบนั้นนะ ถ้าเกิดดูเองเนี่ยมันก็งั้นๆนะครับ แต่พอไปดูใน YouTube มีคนพากย์เสียงเนี่ยโอ้โห อารมณ์มันมาคนละแบบเลยนะ <laughs> อันนี้คือทำคอนเทนต์อิงจากความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะ ไม่ไหวเลย อ่ะ buff damage ไปครับโจโฉซ้าย damage เพิ่มนะครับ มีท่านผู้ชมกระซิบมาว่าน่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ damage กุยแกก็ สาด skill รัวๆนะฮะ อาจจะไม่ได้แรง เท่ากับติวเลี้ยวนะฮะแต่ว่า กุยแกมันไม่ใช่ตัว damage จ๋าขนาดนั้นนะครับ ถ้าตัว damage จ๋าๆส่วนมากจะเป็นติวเลี้ยวนะฮะติวเลี้ยวกับซูมาอี้นะครับ จ๊กก๊กก็ damage จ๋าๆก็จูล่งกวนอูนะครับ จูล่งกวนอูม้าเฉียวอะไรพวกนี้นะ ง่อก๊กก็ จิวยี่บุญเอ๋งนะครับ damage ของซุนเซ็กเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับหรือมันขึ้นอยู่กับการปั้น สุดหรือไม่สุด ความเยอะของตัวเลขพลังโจมตี อันนี้ก็ เป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้ skill มันแรงนะครับก็คือพลังโจมตี ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ตัวเร่งโกรธของทีมขวามือติดสถานะ น้ำแข็งนะครับ โอเคฮิวไม่ใช่ฮิวนะฮะ buff damage เออ จะได้แรงๆนะครับ แต่มองแล้วเกมนี้ก็ แอบเข้าข้างทีมขวามืออยู่นะ แต่ว่าถ้าดูจากแม็กเลือดแล้วทีมซ้ายน่าจะกำไรดี นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ ถ้าดูจากจำนวนขุนพลแล้วเนี่ย ทีมขวามือน่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่า แต่อีกไม่นาน <coughs> อีกไม่นานกุยแกขวามือก็น่าจะ ไปไปที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่านั่นไง เห็นหลอดเลือดไหมฮะ เตียวเลี้ยวกับ เอ่อ กุยแกเนี่ยเหลือเลือดน้อยมากนะ ไปแล้วหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเก็บเตียวเลี้ยวของฝั่งขวาได้เนี่ย เกมมันจะพลิกทันทีเลยนะฮะ มาดูกันนะครับว่าพลังลบที่ต่างกันสี่ล้านเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อ สองสามแปดทีมซ้าย สองสามสี่ทีมขวานะฮะ ซึ่งพลังลบมันต่างกันแค่แปด ไม่ใช่แปด พลังมันต่างกันแค่สี่ล้านเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้เป็นสามต่อสี่นะครับ <coughs> ดูกันต่อไปนะฮะ ตอนนี้เทิร์นที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมจะไม่ข้ามนะ จะปล่อยมันตีกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นคู่สุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูกันยาวๆไปเลย คือทำไมผมถึง ดูศึกยอดกษัตริย์เนี่ย ดู ดูแล้วไม่กดข้าม นะฮะ เพราะว่ายอดกษัตริย์เนี่ย เป็น เอ่อ ช่องทางรองในการทำคลิปนะครับ ในการอัดคลิป ส่วนช่องทางหลักในการอัดคลิปเนี่ยจะเป็น หอคุ้ม นะครับ เพราะว่าในหอคุ้มเนี่ย เอ่อ มันน่าจะรวมเซิร์ฟนะครับ ก็คือเล่น ทุกๆเซิร์ฟเนี่ย มันจะมาเล่นด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าแบบนั้นนะ แต่ว่ายอดกษัตริย์เนี่ย มันก็ไม่น่าจะมาทั้งเซิร์ฟ มาทั้งเกมนะครับ <coughs> อาจจะบวกลบนิดหน่อย ยี่สิบสามสิบ เซิร์ฟ อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ แต่ ส่วนตัวผมคิดว่า คือศึกหอคุ้มเนี่ย การดูคลิปหรือการดู replay ย้อนหลังการต่อสู้เนี่ย มันอยู่ได้ไม่นานนะครับ มันอยู่ได้ประมาณ สองสาม วัน มันก็รีแล้วนะครับ ซึ่ง ผมไม่อยากจะพลาดนะส่วนของตรงนั้นนะครับ ก็เลย อัด ก็คือยังไงล่ะ รีบดูรีบข้ามนะฮะ เพื่อที่จะได้ดูทั่วถึงนะครับ เพราะว่าเวลาในการดูมันจำกัดเนาะ ส่วนยอดกษัตริย์เนี่ย เป็นอาทิตย์เลยนะฮะ อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่รีนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมาถึงจะรีให้ดูใหม่อีกรอบ ครับ มันก็เลย ปล่อยไว้นานก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราข้ามกันเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือเป็น ซูมาอี้กับซัวเหงียมนะครับ อ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบหก นาทีแล้วนะครับ ส่วนเวลานะตอนนี้ก็ เป็นเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ อาจจะพูดเยอะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหวัดนะครับ เพราะว่า ขับรถตากฝนมา สองสาม วันแล้วนะครับ แต่ก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่นะ หัวไม่เปียกนะครับ แต่ตัวเปียก อาจจะไม่แน่อาจจะเป็นแค่หวัดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องกินยาไว้ก่อน นะ โอเคนะครับ ปิดคลิปแค่นี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ